คนเวลามาวัดชอบมาอะไรนะ ถวายแต่อะไรนะ
ถวายแต่ยักษ์
ถวายแต่ยักษ์
อืมยักษ์แต่พระไม่ค่อยถวาย
เหรอ
ไม่รู้เป็นยังไง
เนาะจะไปจุดตรงไหน
ยังไม่ต้องจุด
สาธุสาธุตั้งจิตตั้งใจขอพรเอานะคะท่านผู้ชม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหา ราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สาธุสาธุวันนี้ลูก มาขอโชคลาภ ขอลูกสมปรารถนาทุกประการ ขอให้ท่านผู้ชมสมปรารถนาทุกประการตั้งจิตตั้งใจขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะท่านผู้ชมตอนนี้แอดมินอยู่ที่ วัดหลวงปู่เฮงนะคะก็มาทีไรก็ได้เลขเด็ดทุกทีนะคะยังไม่เคยพลาดแต่ว่านานๆจะมาครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ตั้งจิตตั้งใจขอพรเอาค่ะ
จับปิดจับ
ตอนนี้ก็มาลุ้นเลขธูปกันนะคะท่านผู้ชมมีคนจุดไว้นะคะ หกเก้าแปดหนึ่งแปดเก้านะคะ เดี๋ยวลองดูของแอดมินนะคะ ว่าจะได้เลขอะไรก็มาลุ้นกัน นี่ก็เป็นบทสวดนะคะคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ก็ถวายน้ำแดงนะคะ ดอกกุหลาบนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ บ้านด่านถิ่น ถิ่นอะไร
พัฒนารวม
บวร องค์พระนอนคู่บ้านสู่ถิ่นฐานวัฒนธรรมงามล้ำเทพพฤกษาศูนย์รวม
แหล่งศึกษา
แหล่งพฤกษาศูนย์รวมชาวประชาเศรษฐกิจการค้าที่ช่องจอม เก้าสามนะคะรออีกหนึ่งตัว ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะเก้าสามแปดนะคะท่านผู้ชมนะคะเก้าสามแปด จุดได้เลขเดียวกันกับข้างๆเลยค่ะ
ว่าอ่ะ
ลุงอะไรนะลืม
ครับ
ลุงอะไรนะลืมชื่อใส่
ชมเอ้ยชมเอ้ยตา เออคันนี้ขมุคันนี้ขมุว่าคันนี้ขมุ เอ้
<laughs> ยัง
ชมเอ้ยชมเอ้ยชมเอ้ย
ยังไม่ทันถามเลยหนึ่งเจ็ดแล้ว
ชมสเดชมสเด ชมเอ้ยตาชมเอ้ย
เคยอะไร ชบเคยเคยละบายที่อ่ะสมมติ
เอออ่ะ
ละบาย
อ๋ออ๋อ
เอ้ยลุงจาน
ตรงนู้นอ่ะ
จานเออเออ
ลุงจาน
เออ
เออ
นึกออก
จาน
บ้านเออ
แล้วลุงจาน
จอจานสะอาก็นอนหนู
โอ้บ้าน
เออลุงจานลุงจาน
หน่อย
แน่นอน
จ้า
ไม่ได้เจอนานแล้วมาจากไหนนี่
นี่ก็เดินหาขยะ
เดินหาขยะวันนี้ได้เยอะเลยเหรอ
อ่า
อืมก็ไล่นิดๆหน่อยๆเอง
ว่างไหมนี่
บาท
ว่างไหมนี่วันนี้
อ่ะเลข
ฮะ
ว่างไหมนี่
ทำอะไร
จะพาไปให้อาหารปลา
โอ้ว่างอยู่
ฮะ
ว่าง
ว่างไหม
ว่าง
จะพาไปให้อาหารปลาของแม่ตะเคียนข้างหลังนี่
นี่ อยู่ตรงนี้เองถุงละยี่สิบบาท
เออ ไปไหม
ไป
ไปสิ
ไป เรื่อง
ฮะ เมื่อกี้หนูเข้าไปไหว้ข้างในมาแล้ว
ไปลง อ๋อดีเลย
ไม่คิดว่าจะมาเจอลุงจานวันนี้นะเนี่ย
เออ
วันนี้แต่งตัวเละเทะแท้ โอ้โห
โอ้มันร้อน
หล่อแท้ ส้มแดง
อืม
สบายดีไหมลุงไม่เจอกันนาน
เออสบายดี
สบายดี
ไม่ไข้ไม่ป่วย
ไม่ไข้ไม่ป่วยฮะ
อืม
ไม่ดำเหรอ ละออเหรอ ละออเหรอ
ฮัลโหล
คนสวยผัวตัวดำ
คนสวยผัว
โอ้พูดตัวน้ำมาเลยอ่ะ นี่โล
คนสวยผัวตัวดำ
โอ้ย
อย่างนี้แหละไม่มีใครแย่งลุง
เนาะ
อย่างนี้แหละปลอดภัยไม่มีคนแย่ง
แมน
เออ เอาหล่อมากเดี๋ยวสาวแย่งอีก
เนาะเออ
เออ เหมือนลุงเนี่ยหล่ออย่างนี้เดี๋ยวสาวแย่งเนาะ
อื
ดูหมวกเหลืองเสื้อแดงกางเกงส้ม
ม
ลุงจานนะท่านผู้ชมจำได้ไหมคะ วันนี้จะมาขอเลขเด็ดลุงจานนะคะ
เออนั่นแหละที่บอกเมื่อกี้
เดี๋ยวลุงจะพาไปหาเจ้าแม่ตะเคียนให้อาหารปลาเนาะลุงเนาะ
นู่นนู่นตรงนั้น
ข้างหลังใช่ไหม
อืมคือตรงนั้นอ่ะ
อ่า
<coughs> นี่คือตรงนี้
ค่ะ ลุงใจดี
ยี่สิบบาทบ้าง
ลุงใจดีมาทุกทีลุงก็พาเลาะเนาะลุงเนาะในวัด
อืมธรรมดา
ลุงใจดี เนี่ยนะมัคคุเทศก์เลยนะเนี่ยของวัด
โอ้ อืม
ใช่ไหมลุง
ฮะ
มัคคุเทศก์ของวัดเลยใช่ไหมใครมาใครไปก็
ไป มาไปมาไปมาอยู่นี่แหละ
ดูแล อ่าอ่าแนะนำตัวหน่อย
หาหลวงปู่
ลุงเป็นคนบ้านไหนนี่
ออกจากนี้ประมาณสี่ห้ากิโล
บ้านลุงเหรอ
บ้านห้วยตะเภา
โอ้เป็นคนที่นี่เลย
แล้วก็ตำบลลานนี่แหละ
ค่ะ ถ้าอยากเจอลุงก็คือมาที่วัดนี้เลย
ที่วัดนี่เลยหาของเก่านี่
จ้ะ
เห็น นู่นธงชาติแบบนั้นน่ะ
อ่า เห็นธงชาตินี่รถประจำตำแหน่งลุงเลยนะ
เออนั่นละ
อ่า อยากเจอลุงจานก็มาที่นี่ฝันดีตลอด ใช่ไหมลุง
จ้า จ้าจ้า
ได้ทุกงวดเลย
ฝันดีทุกงวด
จ้า
อ่า
อืม
มัคคุเทศก์ของวัดหลวงปู่เฮงนะคะหลวงปู่เฮง
ครับ หลวงปู่เฮงเลย
หลวงปู่เฮง
อายุ เก้าสิบ
เก้าสิบแม่นเลยเก้าสิบ
เก้าสิบกว่าแล้วเก้าสิบเก้า
หลวงปู่ หลวงปู่เฮงอายุเท่าไหร่แล้ว
เก้าสิบเก้า
โอ้หลวงปู่เฮงอายุเก้าสิบเก้าแล้วเหรอ
นี่รูปรูปเพิ่นลำปืน
อืม
โอ
เขาสร้างเสร็จ
้
อืม
เอาไมโครขึ้น เขาสร้างตั้งนานแล้ว
นี่หลังคาเขาทำอะไร เขาเปลี่ยนใหม่บอก
ไหน
หลังคา
โอ้สร้างแล้วยังไม่เสร็จโบสถ์
อ๋อ
อืมสร้างเสร็จก็ฉลอง ต้องมีหนังมีดนตรีอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ นี่นะคะ ก็ระหว่างที่รอเลขธูปนะคะ
เออ
ก็คุยกับลุงจานไปก่อน
ครับ
คนเวลามาวัดชอบมาอะไรนะ ถวายแต่อะไรนะ
ถวายจะยักษ์
ถวายแต่ยักษ์
อืมยักษ์แต่พระไม่ค่อยถวาย
เหรอ
ไม่รู้เป็นยังไง
<laughs> แล้วลุง เนี่ย ถ้าอยากเจอลุงก็มาที่วัดหลวงปู่เฮงได้มัคคุเทศก์ของวัดเลยนะเนี่ยลุงจาน
อืมจ้าเขา
ฮะ
หาของเก่าไปทุกมือทุกมือแหละไปมาไปมาอย่างนี้แหละ
อยากเจอลุงต้องมาหาที่วัดหลวงปู่เฮงใช่ไหม
จ้า
นี่ในในวัดหลวงปู่เฮงมีอะไรบ้างในนี้ ลุงจะพาไปไหนบ้าง
อ้าว ไปดูป่าก็ได้
ไปดูปลาข้างหลังใช่ไหม
เออตรงนั้น
ให้อาหารปลาถุงเท่าไหร่อาหารปลา
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อืม
แล้วมีอะไรอีกข้างหลัง
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
จ้ะ
ให้เลขเด็ดไหมข้างหลัง
เขาให้อยู่
ให้อยู่ใช่ไหม แล้วลุงอ่ะ ให้ไหม
ก็
ฝันไหมงวดนี้
ก็บอก หนึ่งหนึ่งเจ็ด
งวดนี้ฝันว่ายังไง
หนึ่งศูนย์
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดได้เลขมาจากไหน
ครับ นอนฝัน
นอนฝันฝันว่ายังไง
เห็นคนแก่เขาเดินมาโอ้ตา
อ่า
มาจะบอกอย่างนี้ ตาซื้อเลขเด้อ
ตาซื้อเลขเด้อ
อืม ตาเล่นไม่เป็น
ตาบอกตาเล่นไม่เป็น
อืมคนแก่คนเฒ่าอย่างนี้ซื้อจะบอกอย่างนี้
ค่ะ
ตาซื้อเลขเด้อ ครับ ผมบอกคนอื่นได้นอนฝัน
ค่ะ
อืม บอกเขาก็โอ้เขาก็ซื้อถ้าไม่ซื้อก็ไม่ถูก
ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ถูก
<laughs>
ซื้อก็ไม่ซื้อก็ไม่ถูกอ่ะ
เนาะ
ไปซื้อก็ไม่ถูกหนอลุงหนอ
เออ ต้องซื้อ ต้องซื้อ
แต่ซื้อก็ถูกเนาะ
ถ้าซื้อก็ถูก งั้น
นี่ถูก
งวดนี้
งวดนี้จะซื้อเลขอะไรดี
ถูกถูกสองอย่างใช่ไหมถูกสองอย่างเลย
ครับ
ถ้าซื้อ ไม่ถูกหวยก็ถูกกิน
อืมนั่นแหละ
ใช่ไหม
จะมือกินเรียบ
แม่นสุด
ลุง แล้วฝันเห็นคนแก่แล้วคนแก่บอกเหรอ เลขอะหรือว่ายังไง หรือลุงตีเลข
นั่นแหละคนแก่เนี่ยชื่อไม้
ๆโอเค
เขาบอกอย่างนี้
อ่า อ่า
โบราณนะอายุประมาณเท่าไหร่จ้ะคนแก่ได้
เออ โอ้
ได้อายุเออก็รวยเลย
ก็รวยรวยเหรอ ได้อยู่กับเขา
โอ้
เออได้อายุสับ
หน่วย
เป็นร้อยแล้ว
เออ
แก่เป็นร้อยปี
อืมโบราณ
อ่ะตกลงเลขอะไร อัดเลขอะไร
หนึ่งหนึ่งใช่ไหม
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
นี่
ลุงชอบเลขอะไร
เล่นไม่เป็น
<laughs> ถ้าไม่ซื้อจะทำไมนะ
ถ้าไม่ซื้อไม่ถูก
ไม่ซื้อ อ๋อ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ถูก
อ่า
ถ้าซื้อถูกแน่นอน
เออถูกแน่นอน
ถ้า ถ้าถูกแล้วจะมาหาลุงได้ที่ไหนเนี่ย
ตรงนี้แหละ
มาตรงนี้เลยใช่ไหม
เออตรง
อ๋อถามหา
มา
ยักษ์นี่แหละ
ลุงจานเลย
ถามหา
ตรงยักษ์
อ่า มาถามตรงยักษ์เลย
อืม
ถ้าถูกมาหาลุงได้ที่นี่ หรืออยากขอเลขจากลุงให้มาหาที่นี่ชื่อลุงอะไรนะ
นั่นแหละ อืม จาน
ลุงจานนะคะอยู่วัด
เออจานกะละมังอ่ะ
อยู่วัดไหนเอาบอกมาอยู่วัดไหน
วัดหลวงพ่อเฮง
วัดหลวงปู่เฮงนะคะ
เออวัดบ้านดานนี่แหละ
วัดบ้านด่านเนาะ
วัด ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดเนาะ
จ้า
จ้ะ ตอนนี้ก็มารอเลขทูบนะคะ ระหว่างที่รอเลขทูบ
อ๋อ
แล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยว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 
โอ้เลขสวย เก้าสามแปด
เหมือนเหมือนนู่น